สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแววมานำเสนอเมนูหมกหม้อปลาคาวเด้อค่ะ ปลาคาวตัวละ 2 โลปลาย ยายแววแบ่งเฮ็ดครึ่งหนึ่ง จะมีปลาคาวนี่เฮาไปกกเป็นชิ้นล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ มีมะเขือนะพี่น้อง มีหมากแข้ง มีหน่อข่า ต้นหอม ผักอีตู่ ผักใบมะกรูด หมากแข้ง มะเขือ มีส่ำนี้ละค่ะ ผักใส่ส่ำนี้ละ อ่ะ พี่เนยมาตำ
น้ำขี้ไปกับพี่เนยเด้อ
ก็จะตอบกัน
เข้าไปก่อนนะ
ตอบกัน มาจ้ะ ยายแววใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้ะ ใส่ชูรสนิดนึง ใส่ผงปรุงรสน้อยนึงจ้ะ นี่ก็จะเป็นน้ำพริกแกงนะพี่น้อง น้ำพริกแกงก็มีข่า ตะไคร้ หอมแดง หอมขาวจ้ะ เกลือ ใส่ในนี่แหละ เดี๋ยวแววจะละลายน้ำพริกก่อน ละลายน้ำพริกเราจะเอามาคลุกกับปลาเลยพี่น้อง จ้ะ กับปลาเลยเนาะ เอาผักทุกอย่างจ้ะ คลุกในปลาเลย เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวคั่วหน่อยนึงนะจ๊ะ แต่จะเอาหมกหม้อเอา เพราะว่ามันจะมีน้ำจ้ำนิดนึง เพื่อความหอม สูตรยายแววใส่ข้าวคั่วนะพี่น้อง บ่ได้ใส่ข้าวเบือ เพราะว่าหมกหม้อบ่ได้หมกซึง คลุกๆ แล้วก็เอาหมก คลุกให้เข้ากันพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้านำเด้อ ปลายายแววก็หมักไว้นิดหน่อยแล้วจ้ะ ใส่เกลือนิดหน่อยแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้จ้ะ แล้วเราใส่ใบตองหมกพี่น้อง ยายแววลืมใส่ขมิ้น ยายแววกินขมิ้นผงเด้อค่ะ ใส่ขมิ้น <coughs> นิดหน่อย ดับคาว เราจะหมกหม้อเด้อพี่น้อง เฮ็ดหมกใหญ่ๆ เลย เฮ็ดแบบนี้เลยค่ะ ตุ้มใส่กันโลด เดี๋ยวเราจะเฮ็ดแบบนี้แล้วก็ไปตั้งในอันน้ำเลยจ้ะ ในน้ำหม้อเลย หม้อแกงเลย นี่จ้ะ แล้วเราจะตั้งแบบนี้ ยายแววได้สามหมกเด้อพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้แล้วก็จะเอาปิดฝาไว้ บ่มีตองนะพี่น้อง อยู่เมืองนอกก็เอาฟอยล์เฮ็ดได้ อันนี้ยายแววมีตองก็เลยเอาตองทับอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ไหมคะ ใช่ไหม บอกดีๆ นะ ใช่ไหม ใครซื้อให้ ใครซื้อให้
ถ้าเฮ็ดฟอยล์เฮาก็เฮ็ดแบบนี้แหละ แต่ฟอยล์นี่น้ำจะบ่ค่อยเข้าเด้อพี่น้อง
ถามว่าผู้ใดซื้อให้ขวดน้ำ
เราก็จะไปตั้งเตาเลยจ้ะ พี่น้อง เฮ็ดเอาฟอยล์ใส่ก็ตั้งเตาในเตาเลยจ้ะ ตั้งในหม้อเลย นึ่งคือกันจ้ะ เอาฝาปิดไว้ น้องจ้ะ เฮ็ดจ้ะ ก็คงจะประมาณ 30 นาทีจ้ะ ผ่านไปละ 10 นาที ใส่ไฟค่อนข้างแฮงเลยพี่น้อง มาจ้ะ ผ่านไป 30 นาทีแล้ว ปิดแก๊สแล้วค่ะ มาเบิ่งพี่น้อง หน้าตามันจะเป็นยังไง มันจะสุกบ่ ปาดโธ่ เอาซ้อนจับแล้วกัน ปาด เป็นตาแซ่บแท้ สุกแล้วพี่น้อง เปื่อยละ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ มะเขือก็เปื่อยแล้วค่ะ เปื่อยละ สุกละ กินข้าวนำยายแวว หมกหม้อปลาคร้าวจ้ะ นี่จ้ะ มีกับข้าวอย่างเดียวเด้อพี่น้อง จะเป็นมะม่วงสุก จะเป็นปลาปิ้งน้องไอจีจ้ะ ปลาดุก มาค่ะ กินข้าวนำกัน เดี๋ยวย่าเอาให้ เดี๋ยวย่าเอาให้ นั่งนี่แหละ ย่าเอาให้ น้ำหมด ไม่ได้เติม ไอ้จี นี่น้ำนี่ น้ำเย็นเร็ว
ตาจมไว้ เสื้อคลุมมัน
ไอจีอยากกิน อยากกิน
ต้องเข้ามาที่เขา สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำยายแววเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำน้องไอจีเด้อค่ะ โอ้ย บ่ได้บอกเก่งค่ะ น้องไอจีกินข้าวกับปิ้งปลาดุกจ้ะ กินข้าวกับลูกคนเก่งเนาะ นั่นๆๆ อันนี้ไว้ก่อน อย่าเพิ่งกินนะคะ ขนม กินข้าวก่อน ทวดเนี่ยมะม่วงสุก
ปลาทูเหรอคะ
ปลาดุกปิ้งค่ะ
ปลาดุกปิ้งเหรอ
ค่ะ อร่อยนะคะ
ปลาทูค่ะ
กินปลาดุกเนี่ยค่ะ ปลาดุกมันจะปลอดภัยกว่าปลาทูนะคะ
ไอจะกินปลาทู
ค่ะ พรุ่งนี้ย่าจะทอดปลาทูให้ค่ะ
ไอจะกินปลาทูค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ปลาทูนั่นแหละค่ะ เนี่ยปลาทูครึ่งหนึ่ง ปลาดุกครึ่งหนึ่ง ไอจีเอาปลาทูใช่ไหมคะ
ไอจะเอาปลาทูเนอะ
ค่ะ อ่ะ คนเก่งของย่า
ไอจะกินปลาทู
ค่ะ ปลาทูค่ะ กินปลาคาว กินพริกคาวกับย่าไหม อร่อยนะเนี่ย พริกคาวอ่ะ
มันไม่อร่อย มันเผ็ดค่ะ
มันเผ็ด ย่าจะกินข้าวกับมะม่วงค่ะ นะพี่น้อง เอฟซี สุผู้สุคน จ้า ใต้ล่างต่างประเทศ
มันมีพริกด้วยนะ
มันมีพริกด้วย ไอจีหยิบกินคนเดียวนะคะ
มันมีพริกด้วยอ่ะ
อันนี้ไม่มีค่ะ
อันนี้มีพริก
ค่ะ
อันนี้มีพริก
อันนี้ไม่มีพริก เว้นเพิ่นมากินข้าวจักคำ กินนมกล่องเดียวเบิดมื้อ ทอดข้าวกับมะม่วง หม่ำก็มี คันบ่อยากกัน
หม่ำอยู่ตรงไหน
หม่ำเพิ่นซื้อมาจาก ฝากจากขอนแก่น
ทีนี้บัวค่ะ ไอจีสวย สวยนะ ไม่สวย
ไอจีเรียก FC มากินข้าวนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ
ไม่
กินข้าวกับน้องไอจีค่ะ มะม่วงก็อร่อยนะคะ
โอเคค่ะ ไอจีปวดฉี่
ไอจีปวดฉี่ ปวดฉี่ตอนกินข้าว ไปฉี่เองได้ไหมคะ พี่น้องเอ้ย ทั้งกินข้าวทั้งวุ่นวายนะคน อะไร FC ให้ย่านะ แม่นดิ
แค่จะปั๊บพอเป้ พอเป้นะ
อ้าว คลิปนี้น้องไอจีขอลาส่ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องยายแวว channel ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวยๆ สวัสดีค่ะ เฮ็ดดีๆ บ๊ายบาย เอาย่าจะไปปิด